สวัสดีครับพบกับแชท ToyTrick นะครับคลิปนี้มีงานจาก McFarlane Toys มาให้ดูกันนะครับนี่นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ คันนี้น่าจะปรากฏในเรื่อง The Flash นะครับน่าจะเป็นเวอร์ชัน Ben Affleck เป็นคนขับนะครับนี่คันเบ้อเร่อเลยนะฮะก็ชื่อ Batcycle นะครับงานของ McFarlane เนี่ยที่เป็นมอเตอร์ไซค์ผมมีอยู่ 3 คันนะครับแล้วก็มีรถคันหนึ่งนะฮะนี่หลังกล่องเป็นแบบนี้นะครับตัวงานเนี่ยผมซื้อมาจากคนชื่อวินนะครับที่เป็นพ่อค้าขายของแนวๆเนี้ยนะครับใน Facebook ส่วนใหญ่ figure ผมซื้อกับเขาหมดนะครับก็มีคนถามว่างานแบบนี้ซื้อที่ไหนก็ซื้อกับคนชื่อวินนะผมน่าจะขึ้นรูปให้ดูตอนนี้นะครับใครสนใจก็ลองไปติดต่อดูเดี๋ยวคลิปนี้เราดูกล่องนี้กันครับ เดี๋ยวลองแกะกล่องดูนะครับ เอาตัวงานออกมาจากกล่องนะครับก็จะเป็นตัวมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็จะมีเป็น cable tie นะครับรัดมานะครับเดี๋ยวต้องตัดออกก่อนนะครับแล้วก็จะมีเป็นการ์ดมาให้1ใบนะครับตัวงานนะครับนี่นะฮะคันใหญ่ขนาดนี้เลยลองเทียบกับฝ่ามือผมนี่นะครับประมาณนี้นะครับก็เล่นกับพวกงาน1:10นะฮะแล้วก็วัสดุนะครับน่าจะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติก ABS นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวก PVC นะครับแล้วก็จะมีเป็นรูน็อตนะครับที่เขาใช้ประกอบไอ้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ไม่มีรูน็อตนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีรูน็อตนะครับเต็มเลยนะครับก็ใครที่จะแกะเอาไปทำสีก็ไขตามรูพวกนี้นะครับผมว่าตัวนี้คันนี้นะครับทำสีก็น่าจะขึ้นเข้าไปอีกนะครับคือมันสวยอยู่แล้ว detail มันมาเท่อยู่แล้วแต่ว่ามันขาดในเรื่องของสีสันนะครับมันเป็นปกติของค่ายนี้เลย McFarlane ไม่เน้นทำสีเน้นทำขาย <laughs> เน้นทำขายอย่างเดียวเน้น detail ที่ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าเรื่องทำสีนี่ต้องด่าเลยด่าได้ทุกคลิปเลยนะครับเวลารีวิวเพราะว่าไม่ทำสีอะไรมาให้เลยอันนี้คือเป็นแบบนี้เลยรายละเอียด detail ความสมจริงเขาไม่มีเลยนะครับทำสีมาเป็นรอยถลอกบ้างนะครับแต่ว่าก็คือทำมาไปงั้นๆน่ะไม่ได้มีความสวยอะไรนะครับก็คือมันเหมาะกับคนที่ซื้อไปสะสมขำๆแล้วก็ใครที่สะสมส่วนใหญ่นะผมเห็นใครที่ซื้อพวก McFarlane ไปพวกแบทแมนหรือว่าตัวไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ทำสีเพิ่มแทบจะทุกคนเลยผมเห็นอยู่ในกลุ่มเขาก็ทำสีกันหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับนี่ล้อเป็นยางนะครับล้อเป็นยางแล้วก็หมุนได้จริงๆนะครับเนี่ยหมุนแบบมันก็ค่อนข้างฟรีนะครับในเรื่องของการหมุนเนี่ยนะครับหมุนได้เรื่อยๆนะครับล้อหลังก็เหมือนกันนี่นะครับทรงมันคล้ายๆไอ้รถเฟเรียของคาวใน Final นะครับมันทรงมันคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ขนาดน่าจะใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าเฟเรียเนี่ยนะครับรายละเอียด detail สีสันเขาดีกว่าแล้วมันแต่ว่ามันทำออกมานานแล้วนะครับมันน่าจะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับใครที่ตามเก็บเฟเรียอยู่นะครับระวังดีๆนะมันอาจจะเสื่อมนะครับมาเก็บไอ้พวกคันพวกนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลองเอาตัวแบทแมนมานั่งให้ดูแล้วเดี๋ยวลองเทียบกับอีก2คันให้ดูที่เป็นของ McFarlane นะครับนะครับอันนี้ผมลองขี่ให้ดูนะครับก็เป็นตัวแบทแมนนะครับ Ben Affleck นะครับที่อยู่ในหนังเรื่อง The Flash นะครับอันนี้ถ้าเกิดเอามือนะครับมือมาจับอย่างเงี้ยทั้งสองข้างผมว่ามันไม่พอนะครับแล้วมันก็ท่ามันก็จะตลกด้วยผมว่าท่านี้กำลังดีนะครับเพราะว่าตัว figure ของตัว McFarlane เนี่ยไอจุดขยับมันไม่ได้เอื้อต่อการมาขี่มอเตอร์ไซค์อะไรขนาดนี้นะครับคือ พอขี่ได้นะครับแต่ว่าเอาแบบนั่งบิดเลยเนี่ยคงไม่สะดวกนะครับมันจะดูไม่สวยนะครับผมว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้วนะฮะก็เหลือถ้าเกิดใครเก็บแบบซีเรียสเลยนะครับไปจ้างช่างทำสีหรือว่าทำสีเองก็ได้ผมว่ามันขึ้นนะครับ detail อะไรพวกนี้นะครับมันคล้ายในหนังเลยแทบจะเหมือนในหนัง 100% เลยนะครับในส่วนของ detail นะแต่ว่าความเหมือนในส่วนของสีนี่คงต้องว่ากันเป็นจุดๆไปเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นรูปรถเต็มๆของเขานะครับว่ามันจะรูปร่างหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวผมคงขึ้นรูปให้ดูนะครับเนี่ย detail มาครบนะครับแต่ว่าในส่วนของการขี่การอะไรของตัว figure เนี่ยอาจจะทำได้ไม่สมจริงเท่าไหร่เพราะว่าตัว figure ของ McFarlane มันไม่ได้มีจุดขยับที่มันเอื้อต่อการจะมาทำอะไรแบบนี้นะครับนี่นะฮะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลองขี่ดูนะฮะนี่ แหม <laughs> น่าจะมีระบบให้มันวิ่งเองบ้างนะครับนี่ก็ถ่ายไปถ่ายเล่นไปแบบเด็กๆเล่นนะฮะก็ส่วนใหญ่ซื้อไปตั้งโชว์อยู่แล้วนะครับของพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเทียบกับคันอื่นให้ดูด้วยอันนี้นะครับผมลองมาเทียบให้ดูนะครับ3คันนะครับเป็นงานสเกลเดียวกันหมดเลยนะครับจริงๆเนี่ยสเกลเนี่ยมันน่าจะเป็นสเกลที่มัน เป็นสเกล1:10นะครับเมื่อก่อนผมเล่น SIC เนี่ยผมจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายตามร้านทั่วไปเนี่ยมันจะมีเป็นสเกล1:10อยู่มันสามารถเล่นกับตัวพวกนี้ได้เลยขนาดใกล้กันเลยคันนี้นะครับเป็นของ Batman ซีรีส์ไหนสักซีรีส์หนึ่งผมไม่มีตัวคนขับของเขาผมก็เลยเอา Red Hood มานั่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของ The Batman นะครับคนขับคือตัวนี้นะครับแล้วก็คันนี้เป็น The Flash นะครับเดี๋ยวผมลองเทียบกับรถคันใหญ่ให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับผมมีคันใหญ่อีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้นะครับเป็นรถ Bigfoot นะครับของไอ้ Batman Dark Metal อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันถือกีตาร์นะครับเป็นแบทแมนอ่ะแล้วก็มันสามารถเข้าไปนั่งได้นะครับมีถือพวงมาลัยเป็นรูปโลโก้ค้างคาวด้วยนะครับคันนี้เหมือนผมได้มาจากร้านพิกิตทอยครับที่เมกาพลาซ่านะตอนนั้นแกประมูลแล้วผมก็ได้นะครับแล้วก็ราคามันดีมากนะครับ ยังไม่ขายนะครับพี่กิตยังอยู่นะครับรับประกันได้ไม่ขายนะครับ <laughs> เอามาให้ดูนะครับลองเทียบกับตัวคันรถมอเตอร์ไซค์ของแบทแมนดูนะครับนี่ก็สำหรับมอเตอร์ไซค์แบทแมนนะครับถือว่าเป็นงานที่ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับราคาข้ามพันนะครับจริงๆน่าจะอยู่ที่สัก 800-900 กำลังดีนะฮะเพราะว่าลูกเล่นไม่มีอะไรเลยนอกจากความเหมือนภาพยนตร์นะครับแล้วก็ความใหญ่เล่นกับตัว figure ของ McFarlane ได้นะครับใครที่เป็นแฟนแบทแมนก็จัดได้เลยครับสำหรับผมเนี่ยแฟนแบทแมนนะครับก็ต้องยอมเสียเงินนะครับถึงราคามันจะสูงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าวัสดุโอเคนะครับรูปร่างดีไซน์โอเคนะครับเหลือต้องทำสีเองอีกนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ